สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel โหราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปผมโพสต์ไว้ให้2ที่ตรงนี้ครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10นะครับ พฤศจิกายน 2566 เนาะแต่ตอนนี้เป็นวันที่5แล้วครับดังนั้นเนี่ยจะลงวันที่6เหลือเวลาแค่4วันนะครับสำหรับคนกรกฎลัคนากรกฎก็แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับก็จะได้ราคาพิเศษในช่วง อีกแค่4วันนี้นะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นดวงชะตาหรือพื้นวาสนาแต่ไม่ใช่ EP 2นะพอดีผมใช้คลิปเก่าเอามารีรูทอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค มันจะเป็นซีรีส์ความลับในดวงชะตาหรือไม่เคยรู้มาก่อนก็จริงแต่ว่าเราจะมาเน้นย้ำที่ตามจริงผมต้องเขียนเนาะก็คือการตรีโกณธาตุนะครับ ธาตุตัวนี้หมายถึงธาตุดินน้ำลมไฟครับธาตุตรงนี้แปลว่าธาตุไม่ได้หมายถึงธาตุที่หมายถึงนางธาตุนะครับอ่ะทีนี้ ในโหราศาสตร์อินเดียเขาจะว่าธาตุนะครับเขาจะไม่ได้รวมกันนะผมไม่แน่ใจว่าคนไทยภาษาไทยมีคำว่าสมาสนธิใช่ไหมเราก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมันสมาสนธิหรือเปล่าเลยอ่านว่าธาตุนะครับที่อ่านคล้ายๆกับทอทหารสะอาสอเสือก็คือธาตุตรงนั้นเนี่ยเราเลิกไปตั้งแต่รัชกาลที่5แล้วนะครับ แต่ว่าเรากำลังจะพูดดินน้ำลมไฟคือธาตุนั่นเองโหราศาสตร์อินเดียเขาเรียกธาตุครับอย่างภาษา ตรงนี้ก็จะเรียกว่าพระเกศนะครับเกศคือเลข9นะ9ไทยนะครับก็คือเกตุเขาอ่านว่าเกตุนะเขาไม่ได้อ่านว่าเกตนะครับผมจึงบอกว่าเขาสมาสนธิหรือเปล่าเลยทำให้เกิดคำว่าเกตขึ้นมาหรือคำว่า เมื่อกี้อะเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับทีนี้อ่ะเรามาดูกันต่อ คำว่าตรีโกณเนี่ยให้นับ5ราศีจากตัวเองอย่าลืมนะตัวเองเกิดขึ้นมาบนโลกคือดาวอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยคือเลข1ดังนั้นเรานับแล้ว1นะครับ กรกฎอยู่ทางซ้ายมือสุดนะครับตนุราศีกรกฎอยู่ตรงนี้ทั้งราศีและลัคนาจุดเดียวกันนะครับในเมื่อเราเกิดมาแล้ว1ก็คือนับ1แล้ว1 2ไม่ใช่1 2 3 4 5เป็นภพปุตตะนะครับนับไป5ราศีมันจะเป็นมุมของคณิตศาสตร์นะครับเราเคยได้ยินคำว่าตรีโกณใช่ไหมแต่อันนี้เราจะใช้คำว่าตรีโกณธาตุแทนในทางโหราศาสตร์ตามจริงอ่ะถ้าใครรู้ว่ากรกฎเป็นธาตุน้ำอ่ะแล้วพูดคำว่าตรีโกณนะอย่างผมเนี่ยรู้จนเข้าใจแล้วว่าตกลง ราศีไหนบ้างที่เป็นธาตุนะครับธาตุเดียวกันจะเป็นต้นธาตุกลางธาตุปลายธาตุอย่างคุณเนี่ยได้ธาตุน้ำต้นธาตุคำว่าธาตุน้ำต้นธาตุหมายถึงน้ำอยู่บนภูเขาอะครับน้ำที่มันกักอยู่บนแอ่งภูเขาพอมันเป็นราศีพิจิกปุ๊บมันก็คือไหลหลากลงมาราศีพิจิกเป็นราศีที่รุนแรงหมายถึงน้ำธาตุน้ำที่รุนแรง โหราศาสตร์ไทยเรียกว่าน้ำกรดเราคงจะงงว่าน้ำกรดคืออะไรคำว่ากรดไม่ได้หมายถึงน้ำกรดที่เป็นน้ำสาดหน้ากันอย่างเงี้ยไม่ใช่น้ำกรดหมายถึงว่า น้ำมันเชี่ยวรุนแรงนะครับก็เลยเรียกว่าน้ำกรดนะครับ ไฟกดลมกดอย่างเงี้ยครับเราจะงงว่าอะไรคือลมกดน้ำกดอะไรอย่างเงี้ยครับ คืออาจจะแปลไปอย่างอื่นได้แต่ตามจริงไม่ใช่คำว่ากรดพวกนี้หมายถึงมันรุนแรงครับ อย่างน้ำตกที่ไหลจากภูเขา คือน้ำตกที่เราไปดูกันนี่แหละครับพูดง่ายๆอุทยานแห่งชาติทั้งหลายเนี่ยนะครับก็คือน้ำตกลงมาโอ้จังหวัดผมมีเยอะน้ำตกเนี่ยนะครับ ตกลงมา กระทบหินข้างล่างใช่ไหมแล้วก็ไหลไปเป็นต้นน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าต้นน้ำนะครับส่วนราศีพิจิกไหลลงไปจนข้างล่างก็คือน้ำไหลเชี่ยวนะครับพอมันตกจากที่สูงมันก็ต้องไหลเร็วถูกไหมราศีมีนคือไหลมารวมกันก็คือ ราศีพิจิกคล้ายๆกับแม่น้ำเจ้าพระยาครับแล้วก็ ต้นน้ำก็คล้ายๆกับคำว่าปิงวังยมน่านที่มีภูเขาสูงแล้วมันไหลลงมาเนี่ยนั่นแหละนะครับส่วนราศีมีนคือแม่น้ำทุกสายมารวมกันราศีมีนจึงมีความหมายคำว่ารวบรวมนะครับอันนี้คือเคล็ดลับนะครับ พอไหลมารวมกันก็คือทะเลนะครับตอนมฤตยูอยู่ในราศีมีนเนี่ยเคยเกิดสึนามิขึ้นที่เมืองไทยได้รับผลกระทบนั่นแหละครับ ก็เพราะว่านี่แหละก็คือ ธาตุน้ำทะเลนะมันเน้นย้ำให้เห็นว่าแล้วว่ามันตรงเป๊ะนะครับทีนี้เรามาดูที่ เมื่อกี้ตรีโกณ5ใช่ไหมครับเป็นภพปุตตะปุตตะแปลว่าอะไรบ้างนะครับเรามาทำความเข้าใจปุตตะคือบุตรบริวารการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โปรเจกต์ต่างๆการลงทุนความเสี่ยงความพึงพอใจและความสมหวัง ความสมหวังอยู่ที่ภพปุตตะหมายถึงว่าเราเลือกอะไรเราสมหวังเรื่องนั้นนั่นแหละครับเขาเรียกว่าภพปุตตะนะแต่มันจะมีคำว่าสมหวังอีกประเภทหนึ่งก็คือความสำเร็จก็คือภพสุภะหมายถึงเราเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคือสุภะมันต่างกันนะไม่เหมือนกันนะนะครับความสมหวังอยู่ที่ปุตตะแต่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ที่สุภะนะครับดังนั้นเรามานับข้างหลังตรีโกณหลังบ้างนะครับก็คือ1นับตัวเอง2 3 4 5ก็คือภพสุภะนั่นแหละเมื่อกี้เฉลยไปแล้วนะครับใครรู้ว่าพวกธาตุน้ำเนี่ยก็จะมีกรกฎมีพิจิกแล้วก็มีมีนนั่นเองครับเป็น3กลุ่มเนาะ จะคล้ายๆกับซาฮะของประเทศเขาเรียกโหราศาสตร์จีนนะโหราศาสตร์จีนก็เป็นการซาฮะเหมือนกันเป๊ะเลยแต่เขาใช้ปีนักษัตริย์เขาไม่ได้ใช้เดือนเหมือนเรานะครับโหราศาสตร์ไทยใช้เดือนแต่นักษัตริย์ของจีนใช้ปีครับอย่างเช่น ปีที่เป็นซาฮะกันซาแปลว่า3ก็นี่ไง3ราศีฮะเนี่ยแปลว่าเป็นเพื่อนกันไม่ทำลายกันนะครับ เข้ากันได้ไปด้วยกันได้อะไรประมาณนี้นะครับ ราศีกรกฎคือมะแม่ ราศีพิจิกเนี่ยคือปีกุลแล้วก็ นี่คือปีนี้ก็คือปีเถาะนั่นเองนะครับสุภาก็คือปีเถาะเห็นไหมครับเนี่ยคือหากันดังนั้นละเราต้องหานักษัตริย์นี่ก็ได้ถ้าหาไม่ได้ก็เอาราศีก็คือเมื่อกี้บอกแล้วนะครับถ้าหาไม่ได้เอานักษัตริย์แทนอย่างเงี้ยครับแต่มีกฎเหล็กอยู่อย่างนี้ครับว่า ถ้าราศีคุณต้องเลือกราศีมีนและราศีพิจิกแต่คุณลัคนากรกฎคุณต้องเลือกลัคนามีนและลัคนาพิจิกอย่าปนมั่วกันนะ บางคนบอกว่าฉันเกิดราศีกรกฎฉันไปดูคลิปนี้เอาคนลัคนามีนเอาคนลัคนาพิจิกมันผิดนะครับ ราศีราศีราศีลัคนาลัคนาลัคนาอย่าปนกันเด็ดขาดเพราะจุดกำเนิดมันต่างกันแต่เดี๋ยวเอานี้ก่อนเดี๋ยวจะงงนะครับ นับไป5ราศีข้างหลังเขาเรียกว่าตรีโกณหลังคือราศีมีนเป็นภพสุภะเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะสุภะแปลว่าอะไรสุภะแปลว่าผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนผู้ช่วยเหลือผู้ หัวหน้าเจ้านายอะไรประมาณนี้ครับผู้บริหารนี่ครับแล้วก็หมายถึงความสุขความสบายความสมหวังอีกประเภทหนึ่งนั่นแหละแล้วก็มันหมายถึงความสุขความสบายมากกว่าความสมหวังเพราะความสมหวังอยู่ที่ปุตตะมากกว่านะครับแล้วก็หมายถึงอนาคตที่ดีดังนั้นเนี่ย เราจะตัดเหลือแต่คำว่าหัวหน้าเจ้านายแล้วก็หมายถึงผู้ช่วยเหลือแต่ข้างล่างเนี่ยปุตตะเนี่ยตัดทิ้งให้หมดเพราะบุตรเราช่วยไม่ได้ เพราะงานของเราที่ทำเขาช่วยไม่ได้เพราะเขาไม่ได้เรียนมาเข้าใจไหมครับ เราจะบอกว่าผู้ช่วยเหลือก่อนที่คุณจะคลิกเข้ามาคุณจะเห็นใช่ไหมว่าเป็นผู้ช่วยเหลือ ผมโพสต์ไว้นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเอาเฉพาะคนที่ช่วยเราได้ก็คือบริวารครับ ปุตตะคือบริวารดังนั้นเนี่ย เราตัดคนอื่นออกให้หมดนะครับการเริ่มต้น create ใหม่ๆอะไรเงี้ยไม่เอานะครับเราตัดออกในคลิปนี้เราจะเอาแค่เฉพาะคำว่าบริวารเพราะบริวารคือคนที่ทำงานร่วมกับเรานั่นแหละดังนั้นเนี่ยมันรู้กันเข้าใจปะองค์กรเดียวกันบางทีอ่ะบุตรเนี่ยเข้ามาทำงานเนี่ยเขาก็ไม่ให้ทำนะเพราะว่าเป็นคนนอกบริษัทเข้าใจไหมเพราะว่าเขามีความลับของเขาว่าดังนั้นเนี่ยคนที่ช่วยเหลือเราได้มีแค่คนเดียวถ้าเป็นบริวารก็คือ บริวารนะครับปุตตะคือบริวารนะครับโอเคประมาณนี้แต่ผมบอกเลยนะว่าปุตตะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่ผมแค่พูดให้มันครบองค์ประกอบนะครับก็คือ3ซาหะเนี่ยนะครับแต่ตัวเราเองเนี่ยอันนี้เป็นโหราศาสตร์ไทยนะไม่ใช่เป็นโหราศาสตร์จีนนะแต่มันแค่ตรงกับคำว่าซาหะเฉยๆนะครับบอกเลยว่าโหราศาสตร์ไทยกับโหราศาสตร์จีนมันเหมือนกันดีเหมือนดีดีก็ดีเหมือนกันร้ายก็ร้ายเหมือนกันนะครับอย่างปีชงเนี่ยสะเทือนไป4ราศีครับแต่ถ้าเผื่อ ฮะกันเนี่ยนะครับจะนับไป5แต่มันจะมีหลักหะด้วยนะครับหลักหะหมายถึงเป็นแฟนกันนะครับ คบกันแล้วดีนะครับอย่างผมเกิดปีฉลูเนี่ยต้องควบคู่กับปีชวดนะครับ มันจะต่างกันคนเกิดราศีกรกฎเนี่ย เกิดบางทีราศีกรกฎเกิดลัคนาต่างกันเกิดนักกษัตริย์ต่างกันแต่คนเกิดลัคนากรกฎก็จะเกิดราศีต่างกันเกิดปีนักกษัตริย์ต่างกันถูกไหมครับเห็นไหมมันคือ จุ่มอ่ะเขาเรียกว่าอะไร สุ่มนะครับมันคือสุ่มนะครับดังนั้นเนี่ยคล้ายๆกับกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปเลือดก็จะไม่ตรงกันอีกนะครับก็คือ O A B A B เนาะดังนั้นเนี่ยก็จะต่างกันอีกละดังนั้นเนี่ยพวกนี้คือการสุ่มทั้งนั้นนะราศีคือสุ่มนะครับลัคนาคือสุ่มนะครับ เพราะอายุของคุณไม่เท่ากันไง สมไหมล่ะ นะครับเพศชายเพศหญิงก็ต่างกัน LGBTQ ก็ต่างกันเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยคละกันไปหมดนะครับมันไม่ได้บอกอะไรที่แบบตรงเป๊ะทุกอย่างไม่ใช่ทุกอย่างมันอยู่ที่ เนื้อหาข้างในเนาะแต่ผมว่าอย่าลงโหราศาสตร์มากเกินไปบางคนเนี่ย หายใจเข้าก็โหราศาสตร์หายใจออกก็โหราศาสตร์หรือบางคนเนี่ยมูเตลูหายใจเข้ากับมูเตลูหายใจออกก็มูเตลูคำว่ามูเตลูมันมีคำว่ามากกว่าคำว่าโหราศาสตร์เนาะก็อย่างเช่น อะไรนะบั้งไฟพญานาคเพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยก็ไปมูกันอย่างเงี้ยครับการนั่นแหละก็คือมันเหนือกับคำว่าโหราศาสตร์แต่มันก็คือการมูเหมือนกันเนาะอ่ะทีนี้ เราไม่จำเป็นต้องมีปุตตะเพราะผมก็ไม่มีปุตตะนะครับผมมีแต่ตัวเองผมไม่ได้เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎเพราะผมไม่มีดาวในราศีกรกฎเลยนะครับแต่ผมบอกอย่างหนึ่งว่าในบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยผมจะเกิดลัคนากรกฎนะครับ ลัคนาไม่ใช่ราศีเกิดราศีพฤษภ โหราศาสตร์ไทยก็โหราศาสตร์ไทยเป็นราศีพฤษภ แต่บัตรประจำตัวประชาชนก็เกิดราศีพฤษภเหมือนกันแต่ว่าลัคนาเปลี่ยนครับ ผมไม่ได้บอกเนาะว่าตรงนี้คือลัคนาอะไรแต่บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยลัคนากรกฎนะครับนิสัยผมก็จะคล้ายๆคุณบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะ คือบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยก็อาจจะมีผล คล้ายๆเราเยอะมากอยู่นะครับแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกเพราะว่ามันเป็น อาจจะยังไม่ได้คิดค้นคว้ามากขนาดนั้นแต่เราใช้หลักในโหราศาสตร์ไทยใช้ได้เลยครับเพราะว่าเราตั้งดวงแบบโหราศาสตร์ไทยเหมือนกันแต่ใช้แค่สุริยคติหมายความว่า อาจจะเป็นแนวปฏิทินนะครับคือแบ่งตามปฏิทินเลยนะครับทีนี้ ผมไม่มีปุตตะเพราะว่ากราฟิกทำเอง เตรียมสคริปต์เองพูดเองแล้วก็ให้คำปรึกษาเองเห็นไหมครับผมไม่มีปุตตะดังนั้นเนี่ยผมฆ่าทิ้งเลย เพราะปุตตะรวมมาถึงตนุแล้วนะครับแต่ต้องมีสุภะเพราะสุภะคือผู้ช่วยเหลือของผมก็คือคนที่มาดูดวงส่วนตัวคนที่มาดูฟรีเนี่ย เป็นแค่คนช่วยเหลือบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะถามว่า คนที่ช่วยเหลือของผมอีกคนหนึ่งคือ YouTube คุณไม่ได้เสียตังค์ถูกไหมครับคุณดูฟรีคุณไม่เสียตังค์ดังนั้นเนี่ยผมจะนับคนที่ช่วยเหลือผมคือคนที่เสียตังค์อย่าใจน้อยอย่าน้อยใจนะครับ ว่า บางคนบอกว่าเป็น FC มานานอันนี้ใช่ถ้า FC มานานเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าเขายอดวิวมันสูงอะสมัยก่อนแต่พอสมัยนี้มันยอดวิวต่ำจนทำให้ผมไม่ได้ เงินจาก YouTube เดือนที่แล้วอะครับเดือนตุลาคมผมไม่ได้นะ ดังนั้นเดือนนี้ผมยังลุ้นอยู่ว่าออกมูหรือออกจ่านะครับยังจะได้หรือไม่ได้ผมก็ไม่ทราบดังนั้นเนี่ย จะบอกว่ามันเป็น ยุคที่ผมตกต่ำก็จริงนะครับก็ยอมรับเพราะผมเป็นคนตรงบอกแล้วว่าข้อดีข้อเสียผมพูดได้หมดนะครับข้อเสียของผมก็คือช่วงนี้มันคือช่วงตกต่ำจริงๆคือมันตกต่ำแปลว่า เขาเรียกว่าอะไร เศรษฐกิจไม่ดีไม่ใช่ว่าผมตกต่ำด้วยความแย่ของผมเองนะไม่ใช่เนาะ นะครับประมาณนี้ทีนี้ เรามาดูกันที่ลัคนากับราศีต่างกันยังไงทำไมถึงห้ามผสมกัน เพราะว่ามันคนละจุดกำเนิดเนาะอย่างเช่นคนเกิดกรกฎนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าราศีกรกฎคือคนเกิดกลางเดือนกรกฎาคมถึงกลางเดือนสิงหาคมถูกไหมก็แปลว่าสมมติว่าเรารู้แน่นอนว่า 100% ว่าฉันเกิดราศีกรกฎแน่นอนทีนี้ใครเกิด6โมง7โมงบ้างนะครับใครเกิด6โมง7โมงอาทิตย์กุมลัคครับเป็นคนราศีกรกฎเพียวไปเลยก็คือเป็นปู 100% นะครับใครเกิด6 7 8 9ใครเกิด8 9คือ ดาวอาทิตย์ จะอยู่ที่เดิมแต่ลัคนาจะเคลื่อนนะครับ เราจะรู้ลัคนาได้คนที่ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวจะไม่รู้ว่าตัวเองลัคนาอะไรบางคนนะดังนั้นเนี่ยหาลัคนาไม่ยากครับไม่ต้องตั้งดวงก็ได้ เพราะบางคนตั้งไม่เป็นก็เอาเป็นว่าดูตามนี้นะครับก็คือ7 6 7 8 9 8 9อยู่ที่8โมง9โมงเช้านะครับอยู่ที่ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์สิไม่ใช่ขอโทษเอาใหม่ลัคนาสิงห์ราศีกรกฎแต่ใครเกิดในช่วง10 11นะครับเกิดลัคนากันครับ แล้วก็มีดาวอาทิตย์เป็นภพลาภะในราศีกรกฎนะครับหมายถึงเกิดราศีกรกฎนี้แหละแต่ลัคนากันนะครับใครเกิดช่วง เที่ยงกับบ่ายโมงนะครับถ้าเป็นผมเกิดช่วงนี้นะครับก็คือพันธุนะครับก็คืออาทิตย์อยู่ในเรือนเกณฑ์เขาเรียกว่าอาทิตย์เป็นภพกัมมะแต่ตัวเองเกิดลัคนาตุลนะครับราศีกรกฎอาทิตย์เป็นภพกัมมะนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับใครเกิดบ่ายสองบ่ายสามก็อยู่ปุตตะนะครับ อะไรประมาณนี้ ก็หมายถึงว่าเกิดลัคนานะเกิดลัคนานะลัคนาตุลราศีกรกฎลัคนาพิจิกกรกฎให้นับไปทีละ2ราศีอันนี้คือเคล็ดลับดูง่ายๆไม่ได้ยากเลยอันนี้ไม่ใช่เคล็ดลับหรอกมันเรียกว่าเปิดเผยได้อะพูดง่ายๆนะครับคือ ให้นับ6โมง โหราศาสตร์ไทยนับ6โมงแต่ลัคนา คือสมมติเราเกิดวันเดียวกันสมมติว่าเพื่อนเราก็เกิดวันเดียวกันกับเรามี1คนที่เรารู้จัก เขาเกิดวันเดียวกับเรานะครับแต่เขาคนละลัคนากับเราถ้าเขาไม่ได้เกิด พร้อมกันกับเราเป๊ะเลยอ่ะเข้าใจปะอย่างเช่นเราเกิด6โมงเขาเกิด10โมงอย่างเงี้ยครับมันก็จะคนละลัคนากันนะทั้งที่เกิดวันเดียวกันนะครับดังนั้นลัคนาจะต่างกันในแต่ละวัน1วันมี24ชั่วโมงใช่ไหมก็จะ คือคูณ2อ่ะนะครับ2ชั่วโมงต่อ1ราศีนะครับ เขาเรียกว่า มันจะ ลัคนามันสามารถมีได้ทั้ง12ราศีครบใน1วันจำไว้นะครับ1วันคนที่เกิดวันเดียวกันกับเราทั่วประเทศเนี่ยนะครับลัคนาต่างกันหมดนะครับยกเว้นคลอดพร้อมกันเลยคือ6โมง7โมงพร้อมกันอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นว่าคนคนนั้นเนี่ยเกิดลัคนาเดียวกันนะครับแต่ถ้าเป็น10โมง11โมงแต่เราเกิด6โมง7โมงดังนั้นคนละลัคนาแล้วครับโอเคนะประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยใช้ร่วมกันไม่ได้เห็นหรือยังครับจุดกำเนิดต่างกันดังนั้นลัคนาลัคนาลัคนาราศีรา